แห่งการให้ ให้แก่ผู้จะมาให้แก่ผู้จะไป เดี๋ยววันนี้กลับไปอ่านนะวันนี้ เจ้าภาพนะ คณะจัดงานแจกหนังสือเรื่องทาน ในนี้มีพระสูตรให้ทานอย่างไรเป็นอริยบุคคล กลับไปอ่านให้ดี นะ พวกเราผ่านการให้มาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน ให้แก่ผู้มา เคยมีญาติมาบ้านเราแล้วเราให้ข้าวน้ำเขากินบ้างไหม เคย ให้แก่ผู้จะไปญาติพี่น้องจะไปเคยฝากผลหมากลากไม้เข้าของเขาไปไหมให้ ให้ทานแก่คนเจ็บป่วยไข้ไปเยี่ยมคนป่วยเคยให้เขาไหมให้ นะ เนี่ยเหตุแห่งการให้ ให้เพราะคิดว่าเขาเคยให้แก่เราแล้วนี่